หนูเป็นเจ้าของธุรกิจที่แบบว่าไม่ใช่พนักงานประจำก็เลยต้องเตรียมเอกสารเยอะ แต่ว่าที่เนี่ยคือยื่นไปแล้วผ่านเลย สวัสดีค่ะ ชื่อเดตอนนะคะ ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset โครงการพฤกษาวิวตรงพระราม 5กับพี่อ้ำค่ะ คือเป็นบ้านของคุณตาค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ แต่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่ แล้วหนูอยากออกมามีบ้านเป็นของตัวเองก่อนอายุ 30 น่าจะทำเลค่ะ ใช่ เลือกบ้านที่ทำเล แล้วก็จริงๆอยากได้บ้านเดี่ยว แต่ว่าอันนี้มีพื้นที่เยอะ หนูดูทำเลก่อนเลยค่ะ search ไปที่พระราม 5ก็เจอหลังนี้เลย น่าจะเป็นพื้นที่รอบบ้านค่ะ มันกว้าง หนูก็เลยชอบ อยากได้บ้านเดี่ยวอยู่แล้ว แต่อันนี้มันเป็นทาวน์โฮมที่มีพื้นที่รอบบ้านข้างๆบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้ชนกับบ้านหลังอื่นด้วย ก็เลยชอบ แล้วก็อนาคตอาจจะสร้างอีกห้องนึงเป็นห้องแพ็คของ ช่วยเหลือเยอะเลยค่ะ พี่เขาให้คำแนะนำดีมาก คือเขาบอกหมดเลยว่าความให้กำลังใจด้วย <laughs> แล้วก็แนะนำทุกอย่างเลยบอกรายละเอียดของบ้านทุกอย่างเลย ใช่ หนูค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าหนูเป็นเจ้าของธุรกิจที่แบบว่าไม่ใช่พนักงานประจำก็เลยต้องเตรียมเอกสารเยอะ แต่ว่าที่เนี่ยคือยื่นไปแล้วผ่านเลย ก็มีสลิปเงินเดือนย้อนหลังใช่ไหมคะ มีรูปร้าน รูปตอนทำงาน พวกสลิปที่ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่แบบว่าเกี่ยวกับร้านตัวเองอ่ะ ใช่ เป็นรีวิวของร้านของตัวเองอะไรแบบเนี้ย ค่ะ ก็ซื้อบ้านไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ เพราะว่ามีเซลล์พี่อ้ำด้วย ช่วยเหลือทุกอย่างเลย ทั้งรายละเอียดเอกสารอะไรต่างๆ คือเราง่ายไปเลยอะค่ะ <laughs> จะฝากถึงฟรีแลนซ์นะคะ คือมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ตอนแรกหนูก็กังวลว่าหนูจะไม่ผ่าน แต่พอได้เตรียมเอกสารเตรียมอะไรให้แน่นก็ผ่านได้ คือไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ